โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็เดินทางออกไปเช่าพระมานะครับ เป็นลังแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นพระอะไรบ้างนะครับ ก็ ที่แน่ๆต้องเป็นพระบูชาแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนาะอันนี้เป็นพระศิวลีนะครับ หลวงพ่อเพียรปี53นะครับ ชุดนี้จะเป็นพระบูชาล้วนเลยนะครับ แล้วก็พระพิฆเนศนะครับ หนึ่งองค์ อันนี้พระพิฆเนศรุ่นนี้ดังนะออกรายการแฉด้วยนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ท่านหลวงพ่อนะครับ เป็นปางยืนเนาะ อีกหนึ่งองค์นะครับที่เขาก็ส่งภาพมาทางไลน์นะครับ ก็ผมก็เพิ่งวิ่งไปรับเช่าท่านอยู่ในโซนลพบุรี แล้วก็มีวัตถุมงคล หลวงพ่อเพียรนะครับ ก็วิ่งไปเช่าถึงมือเลย หรือว่าที่อื่นก็ลองส่งมาดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพระสังกัจจายมหาราช หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็อันนี้เสือบูชานะครับ ปี52อีกหนึ่งองค์ นะครับ นี่แล้วก็หนุมานครองเมืองอีกหนึ่งองค์นะครับเนาะทั้งหมดเช่ามาวันนี้6องค์นะครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันผมก็สามารถส่งภาพนะครับ พร้อมราคามาได้ที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมมีพระอะไรมารีวิวอีกก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง TikTok นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม